สวัสดีครับวันนี้นะครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับวันนี้จะมาพยากรณ์หรือบอกนะครับในเรื่องของการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับที่ ทำการย้ายเวลาใช้ระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับนั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองพระราหูนะครับในครั้งนี้จะทำการโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา ศูนย์สองจุดห้าหนึ่ง นาฬิกาหรือตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีนั่นเองนะครับราหูดวงนี้ก็คือ เงาหรือคราสนะครับจริงๆไม่ได้เป็นดาวหรือว่าไม่ได้มีเป็นดวงดาวที่มองเห็นนะครับจริงๆก็คือเงาหรือคราสนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นรูปทรงกรวยนะครับแล้วก็ปลายของกรวยอยู่ตรงไหนก็คือจบที่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดของ ดาวพระราหูหรือเรียกง่ายๆคือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระจันทร์เขาทำมุมนะครับค่อยๆเดินมาซ้อนกันพอซ้อนกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเงาตัวเงานั่นแหละครับก็คือ ปลายของเงาสุดท้ายเงาก็คือดาวพระราหูนั่นเองนะครับ เมื่อทำการโยกย้ายราศีแล้วนะครับย่อมส่งผลต่อ สิบสอง ราศีดังนี้นะครับผมเราจะพูดในภาพกว้างนะครับแล้วเดี๋ยวรายละเอียดลึกลึกซึ้งๆเนี่ยเราจะไปดูใน สิบสอง ราศีรายเดือนอีกทีนะครับ อันดับแรกเลยของราศีเมษนะครับที่มีการโยกย้ายนะครับตั้งแต่วันที่สิบกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนนับไปอีกปีครึ่งเลยนะครับจะอยู่อย่างนี้โดยภาพกว้างนะครับชาวราศีเมษนั้นบอกได้เลยว่าเมื่อดาวราหูโยกย้ายแล้วจะทำให้ ดวงชะตาของท่านนะครับเขาบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือรายรับเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแต่ข้อเสียคือจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเขาถือว่าหลักโหราศาสตร์เรียกราหูค้นทรัพย์แปลว่าชาวราศีเมษหนึ่งปีครึ่งนี้ โอกาสการใช้จ่ายค่อนข้างจะมากนะครับพยายามวางแผนรัดเข็มขัดให้ดีมีโอกาสใช้จ่ายเยอะขึ้นกว่าเดิมผิดปกติอย่างสังเกตได้ชัดนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภข้อดีก็คือเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะ ได้นะครับโอกาสโปรเจกต์โอกาสทางการงานมีโอกาสที่จะเข้ามาได้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือว่าทำเบื้องหลังพวกนี้จะดีด้วยนะครับถือว่าดีสองเด้งแต่โดยปกติพฤษภแล้วก็ถือว่าดีนะครับเรื่องของการงานแต่ข้อเสียเนี่ยก็ยังมีอยู่เพราะในหลักโหราศาสตร์เขาจะมีบอกว่าอสุรินถึงลัคนาในบาปประเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งพระจันทร์มาทับลัคทายว่าตัดชีวาถึงอาสันระมัดระวังหน่อยนะครับช่วงที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือต้นเดือนมิถุนาเพราะจะเกิดสุริยุปราคาในปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างที่ต้องระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะครับแต่ข้อดีก็ยังมีส่วนชาวราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าข้อดีคือมีโอกาสได้เดินทางหรือทำงานต่างประเทศถือว่าดีแต่ถ้าไม่ใช่ทำแบบนั้นนะครับระมัดระวังในเรื่องของชื่อเสียงหน่อยอาจจะมีการถูกใส่ร้ายดิสเครดิตทำให้ตัวท่านเองมีเรื่องมีราวที่ถูกติฉินนินทาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือทำงานเบื้องหลังเลื่อยขาเก้าอี้พวกนี้ต้องระมัดระวังชาวราศีมิถุนนะครับ ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้รับมรดกนะครับหลายคนที่บอกอาจารย์ดวงชะตาช่วงนี้เป็นยังไงโอกาสเรื่องของมรดกเรื่องของเงินทองจะมีโอกาสเข้ามาไหมแน่นอนชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้รับมรดกมานะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีนะครับ ต่อไปคือชาวราศีสิงห์นะครับท่านที่เกิดในราศีสิงห์เขาบอกเลยว่าถ้าโสดอยู่มีโอกาสจะได้เจอคู่โดยการทำงานจากการทำงานแต่ถ้าคนที่บอกอาจารย์มีคู่อยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วทำอย่างไรก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะมีโปรเจกต์ทำโครงการร่วมกันกับแฟนแปลว่าถ้าเกิดจะเริ่มต้นใหม่มีโอกาสจะลงทุนร่วมกันถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาคือชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์นั้นนะครับเขาก็บอกว่าจะมีความคล้ายคลึงกับมิถุนหน่อยเพราะมีดาวพระพุธประจำตัวก็ระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงนิดนึงนะครับหรือว่าโอกาสผมว่าในแดนไกลดีแต่การเสียชื่อเสียงเนี่ยคือจะเสียจากทางกายเช่น เราเคยทำคุณงามความดีไว้นะครับทีนี้พออยู่ไกลเราไม่ได้ ไปที่แห่งนั้นอีกแล้วคนก็เริ่มดิสเครดิตเริ่ม ทำให้เราเสียชื่อเสียงตรงนั้นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันเป็นอริมาร่วมนิดหน่อยนะครับแต่ก็ขอให้เราทรงคุณงามความดีไว้แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆผ่านไปเองนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ ต่อมาชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคลมเช่นลมในกระเพาะวิงเวียนศีรษะไมเกรนพวกนี้อาจจะเกิดกับชาวราศีตุลและที่สำคัญคือระมัดระวังอีกสองเรื่องนะครับอย่าได้ลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ถ้าลงทุนจำเป็นต้องมีหุ้นส่วนอย่าทำคนเดียวและอีกเรื่องก็คือเรื่องของบริวารนะครับอาจจะมีการทำให้สูญเสียบริวารหรือบริวารจะให้โทษอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ตัวนี้จริงๆในหลักของโหราศาสตร์ก็ถือว่ามีทั้งดีและร้ายปนกันเพราะคุณได้ทั้ง ตัวองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ถือเป็นจุดดีของชาวราศีพิจิกแต่ก็มีจุดเสียนั่นก็คือเพราะเป็นเป็นพีทุบาทมาจากครึ่งครึ่งกลางๆแปลว่าเรื่องของความรักนะครับดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งแปลว่า คนที่เข้ามานั้นนะครับมีโอกาส ที่จะดีแต่ว่าต้องอดทนหน่อยเพราะต้องผ่านการ เตือนจากคนรอบข้างนะครับและเราต้องใช้สติไตร่ตรองให้มากนะครับจะทำให้คนอื่นเขามองว่าคนนี้เหมือนจะไม่ดีนะแต่จริงๆสำหรับเราดูว่าเขาทำดีกับเราแต่ก็อย่าได้หลงจนเกินไปเพราะมันก็จะค่อนข้างอันตรายกับดวงชะตาคุณนิดหนึ่งนะครับก็แปลว่าในภาพรวมชาวราศีพิจิกก็มีทั้งดีและร้ายอย่างละครึ่งนะครับอันนี้ของเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีพิจิกต่อไปราศีธนูนะครับชาวราศีธนูนั้นนะครับเขาบอกช่วงนี้นะครับระมัดระวังเรื่องของการเดินทางรวมไปถึง เพื่อนฝูงหรือวงศาคณาญาติอาจจะนำปัญหามาให้นะครับที่ฟังดูแล้วเหมือนจะดีโอ้โหเป็นโปรเจกต์ที่แบบคนนี้รู้จักกันมานานช่วงนี้เขาจะอาจจะเข้ามาหลอกเข้ามาลวงทำให้คุณต้องมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าพอเพื่อนไว้ใจทำปุ๊บแป๊บเดียวเรื่องราวบานปลายมีหนี้สินมาเพราะว่าไว้ใจเพื่อนฝูงตรงนี้ต้องขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับโอกาสจะเกิดจากตรงนี้ค่อนข้างจะมีสูงสำหรับชาวราศี ธนูนะครับ ต่อมาก็คือชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรจากที่ผ่านมานั้นเรื่องของการเงินค่อนข้างจะมีปัญหาอาจจะมีหนี้สินบ้างนะครับแต่ในช่วงเวลานี้กลับจะดีขึ้นแปลว่ามีโอกาสโปรเจกต์เกิดขึ้นมาใหม่มีโอกาสที่ บุตรหรือบริวารนะครับหรือว่าคนสนิทใกล้ชิดที่เราอยู่ใต้ความดูแลของเราจะนำโอกาสทางการเงินการทองมาให้แต่การลงทุนหรือการร่วมโปรเจกต์หรือการร่วมกันครั้งนี้ขอแนะนำให้ทำแบบนะครับไม่ใช่เป็นระยะยาวคือทำเป็นโปรเจกต์สั้นๆทำเป็นครั้งทำเป็นเคสแล้วจบทำเป็น job job แล้วจบไปจะดีกับดวงชะตาและก็ดีกับเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ต่อไปชาวราศีกุมนะครับราหูคือดาวประจำตัวท่านเองเลยรอบนี้นะครับดาวราหู หรือดาวประจำตัวของคุณที่เกิดในราศีกุมแปลว่าช่วงนี้มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะครับท่านใดที่บ้านเนี่ย กำลังนะครับ รู้สึกทรุดโทรมระวังก็ช่วงนี้ก็ขอให้บูรณะซ่อมแซมก็ถือเป็นการแก้ดวงชะตาไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีเหตุต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อย่างกระทันหันนะครับแปลว่าบ้านพังบ้านเสียมีมอดมี ตัวอื่นหรือว่ามีสัตว์อื่นมีอะไรก็ตามเข้ามานะครับทำให้โอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับเช่นโอ้โหบ้านรกรุงรังเดี๋ยวมีหนูเดี๋ยวมีงูพวกนี้ต้องระวังนะครับจะมีพวกสัตว์พวกนี้เข้ามาเยี่ยมเยียนแนะนำว่าให้ปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมให้ดูใหม่ขึ้นนะครับจะเป็นการแก้ดวงชะตาแล้วก็เสริมดวงด้วยสำหรับชาวราศีกุมนะครับ แล้วก็ราศีสุดท้ายนะครับที่จะกล่าวถึงก็คือราศีมีนชาวราศีมีนนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับขอให้ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการเจรจานัดหมายนะครับมีโอกาสที่จะนัดแล้วไม่เป็นนัดมีโอกาสจะถูกเลื่อนกระทันหันนะครับมีโอกาสที่จะนัดวันที่ยี่สิบนะครับสมมติยี่สิบตุลา นัดหมายไปอย่างดีปรากฏถึงวันจริงถูกเลื่อนประชุมถูกเลื่อนนัดหมายกระทันหันมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือว่าจะออกรถออกลาจะซื้อบ้านดูสัญญาไปอย่างดีถึงเวลามีเหตุให้ผิดพลาดนี่คือ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีมีนรวมไปถึงสิบสองราศีที่ นะครับมีผลต่อการโยกย้ายครั้งนี้นะครับในการที่ ต้องระมัดระวังหรือเป็นข้อดีในดวงชะตาอันนี้เป็นภาพกว้างที่ผมนะครับ จะขอเตือนหรือขอบอกทั้งดีและเสียให้ทุกท่านแต่ละราศีให้ได้รับฟังกันนะครับเพื่อเป็นการพิจารณาองค์ประกอบส่วนรายละเอียดลึกๆเราก็จะมาอธิบายช่วงของสิบสองราศีรายเดือนให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ